ขณะนี้เราคุณเอมออนจะพาเราไปดู ชมอะไรคะ แนะนำหน่อยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่แปลงผักกาดหัวบ้านหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้เกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่นะคะ เชิญดูรับชมได้เลยค่ะ
ผักกาดหัว อันนี้คือเก็บผลผลิตได้แล้วเนาะ
อายุ45 วัน
45 วันก็เก็บได้แล้ว ต้องปล่อยน้ำเข้าแบบนี้มันบ่นี่
อันนี้เป็นน้ำล้างค่ะ
เอ้าเหรอ อ๋อ
45 วันครับ
อ๋อ ล้างจากตรงนี้ อ๋อที่เป็นจำนวนเก็บมวลค่ะ อันนี้คัดเกรดไปพร้อมเลยป่ะนี่คะ หรือว่าคัดที่หลัง อ๋อ
จ้ะ
คัดตั้งหากกันบ่
จังไปแพ็คเข้าถุง
ไปพึ่งล้มก่อน ต้องให้มีต้นติดไปน้ำสู่อ่านแมันบ่คะ
เดี๋ยวเพิ่นจะไปตัดใบอีกที่หนึ่งค่ะ
อ๋อ อันนี้คือ
ไปตัดใบอีกที่หนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นขนยังไงบัดนี้ยามเพิ่นขนออกจากสวน
มีรถขนนี่ค่ะรถ
อ๋อ ต้องเอารถแทรกเตอร์น้อยมาขน ตอนนี้กิโลละเท่าไหร่คะ
วันนี้กิโล7 บาท
อ๋อ ก็ต้องใส่ถุงมือเนาะ ใส่ถุงมือแล้วก็ล้าง
ถ้ามือเปล่าเรามันไม่ค่อยจะจ้ะ
มันจะ ไม่สะอาดใช่ไหมมันติดอันนั้นมือเขานั่นเนาะ ถ้าเคยใส่แบบสกอตไบรท์หรือยังขัดบ่คะ
อุ้ยมันผิว
ผิวสิเสีย
จ้ะผิวมันเสีย
อ๋อต้องใส่ถุงมือแบบผ้านิ่มๆ
จ้ะใส่ถุงมือผ้า
อันนี้เพิ่นจ้างกันยังไง จ้างแรงงานเก็บ
300ป่ะจ้ะ
จ้ะจ้ะ
แปลงนู้นเสร็จแปลงนี้ก็มาช่วยกันแต่ว่าเป็นค่าจ้างค่ะ
คิดเป็นวัน
จ้างเก็บซอยกัน
อ๋อแต่ว่าของทุกคนนี่ก็มีของเจ้าของคือกัน
จ้ะ
สายหมู่ไปซอยกับอันนั้นเอาอ๋อตอนแรกนึกว่าคิดเป็นกิโลคิดเป็นวัน
กิโลไม่ไหว
มันหลายเนาะโอ้ดินเขาดีต้นไม่ใช่ดินทรายจัดที่หลีแต่ดินดีนะนี่เออร่วนทรายนะนี่ทรายคนร่วนทรายเยอะกว่าร่วนใช่ไหมทรายร่วน อันบางต้นนี่ไม่ถอนนี่คือมันเล็กใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือมันเล็กอ๋ออ๋อนี่มันคือจะบ่ได้ มันคือจะเล็ก วันนี้เก็บเท่า วันนี้เก็บจักโลคะวันนี้ขันส่งกิโล
อันนี้เจ้าของแปลงค่ะ อันนี้ผอวิชาการ
แม่ซื้อหยังก่อน
กว่าแม่บรรจง
แม่บรรจง บ้านหินตั้งเนาะ
บ้านสว่าง
บ้านสว่างตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่นะคะ ที่กลับ อ๋อ ของแม่นี่จักไรคะนี่ ติดสปริงเกอร์หมดเลย
อยู่ อั่น ผักใหญ่นี่สิประมาณ 2 ไร่นี่ล่ะ
2 ไร่ มื้อนี้ออเดอร์จักกิโลมื้อนี้
เพิ่นสั่ง 2 ตัน 2 ตัน 5 2 ตันกว่าๆ ไปนี่ล่ะ
เก็บจักเจ้านี่ค่ะ 2 ตัน
แค่นี้ค่ะ สองแปลงนี้
เจ้า
ค่ะ เพิ่นก็จะแบ่งกัน
แบ่งออเดอร์กันค่ะ สวยๆ อุ๊ย ตายๆ กิโลละอันนั้น
จ้า
เออ เอาให้สั่งให้นำแหน่จักถุง
ไอ้ ผอ. นำถุงหนึ่งไอ้
อืม
แยกเหลืออร่อย
ก็จะทยอยเก็บค่ะ แปลงนี้จักไร่นี่แม่ เบิดนี่
แล้วว่า 3 ไร่
ไปฮอดพุ่นก็ดีว่า 4 ไร่
4 ไร่ เอ้า แล้วในโรงเรือนนั่นก็ปลูกคือกันบ่คะ
จ้า โรงเรียนเพิ่นก็ว่ามันปลูกมันบ่เป็นหัวดอกในโรงเรียน
แสงมันบ่พอ
จ้ะ มัน
ข้างนอกดีกว่าเนาะ
มันเลยบ่เป็นหัว
โอ้ แบบเป็น
งามอยู่ มันถึงบ่เป็น
เป็นแหล่งปลูกผักกาดหัวใหญ่เลย
ค่ะ
ปกติใกล้ๆ กันก็เป็นมันสำปะหลัง แต่อันนี้เป็นผักกาดหัว
เดิมทีเป็นมันสำปะหลัง
เปลี่ยนจากพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังเป็นผักกาดหัว
เยอะนะคะ เพราะว่าราคามันสูงขึ้น ทุกปีนี่จะเป็นผักกาดหัวหมดเลย
อ๋อ ใช่ไหม
ปีนี้มัน 4 บาทบ่จ้ะ
จ้า
ก็เลย
คนเลยมันเห็ดมันเลยแบบ
ทีนี้อะพอปลูกผักแล้วมาปลูกมันอะ มันก็งาม
จ้ะ ว่าสิเอาผักออกก็ว่าสิลงมันคือกัน
จ้า
นี่ก็สิปรับเปลี่ยน แล้วถ้าเอามันลงก็ต้องเอาระบบน้ำออกบ่คะ
จ้า
ระบบน้ำนี่เราต้องเอาออกตลอดอยู่แล้ว
เก็บผักเขาก็จะเอาระบบน้ำออก
แต่ดีนะเขา
เก็บผักเสร็จแล้วเขาก็เอา
เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็เอามาตั้งได้ง่ายค่ะ
ใช้แรงงานเยอะเหมือนกันเนาะ ช่วงล้างเนาะ เก็บเกี่ยวล้างนี่ใช้ แล้วคัดนี่เนาะ คนนั้นจะเป็นคัดใช่ไหม อันนี้คือเราคัดเองเนาะ แต่เรา
ไม่ค่ะ นั่นเขาแพ็คให้เรา
อ๋อ เขาแพ็ค อ๋อ เขาแพ็คให้เรา
ล้างหมดเลย
ใช่ไหม ล้างอย่างเดียว ถ้าคัดต้องไปอีกต่างหาก เอาไป อ๋อ ต้องไปผึ่งก่อน
จะมี
เดี๋ยวเรา
เสร็จจากกระบวนการนี้จะเอาไปผึ่งก่อน แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำ
อ๋อ ให้แห้งให้นั่นก่อน อยากเห็นตอนเขาขุดแหม อันแปลงนี้ถือว่าได้หลายบ่คะแปลงนี้ ถือว่างามบ่
จ้ะ
ถ้าได้จังซี่ถือว่างาม
งามดีค่ะ ขาวพร้อม
เออ
สุดยอดล่ะ
แปลงนี้สวยมาก
มันได้ราคา
แต่ราคาดีเนาะ นี่ สมบูรณ์มากเลย อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าของแปลงนะ แม่ โอ้ นี่ไง ที่เจอ มันสิโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาแบบนี้เนาะ นี่ สวยเลย เดี๋ยวจะเอาไปดอง ที่จริงก็อยากจะสั่งอันนั้น เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่สาวดอง ดองอร่อยเด้ เป็นแม่พอใจบ่ผลผลิตปีนี้ เป็นจั่งใด มักพอใจบ่ ได้หลายบ่ ถือว่าทุกเทื่อได้หลายกว่านี้
จ้า ปีกายนี่มันเหมือนลกเข้ามาจากหัวทางมานี่มันสิได้ 9 ตันแล้วเด้ อ๋อ ปีนี้ผลมันหัวน้อย หัวจ่อย
อ๋อ มันเป็นนำหยังคะที่หัวมันน้อยนี่
ก็บ่ฮู้คือกัน มันเป็นนำอิหยังก็บ่ฮู้คือกันใส่ปุ๋ย
ฝน ฝนนำน้ำนำหยังเฮ็ดคือเก่า แต่ว่ามันได้หัวน้อย อากาศบ่คะ หรือจั่งใด
ก็บ่ฮู้เนี่ย ก็ว่าอยู่ เอ้า ปีกายมันคือหลุดปีกายหลายแต่หัวผักเฮา ปีกายมันสิหัวใหญ่อ้วนกว่านี้นะ ถ้าเฮาเก็บจากนี่มาฮอดนี่แล้วมันสิได้ 9 ตันแล้ว อันนี้เฮาก็ได้ 2 ตัน 2 ตัน
2 ตัน
รวมกับมื้อนี้ก็สิเป็น 5 ตันจั่งซี้นะ
ทุกเทื่อได้ 9 ตัน โอ้ย ได้หลายคักอยู่เด้เนาะ
จ้ะ
ได้หลายคักกว่ามันอีก อายุก็สั้นกว่า
ปีกายนี่จากหัวทางไปฮอดสุดหม่องเก่านี่ล่ะ ภูผักใหญ่ มันเป็น 15 ตันนะ ทั้งหมด 15 ตัน
15 ตันคือ 3 ไร่นี่แม่นบ่คะ จ้ะ 3 ไร่
2 ไร่กว่านี่ล่ะ
อันเฮ็ดผักกาดนี่มันเฮ็ดยากหม่องใดคะ จุดที่มันยากคืออิหยัง
ยากอยู่ค่ะ มันก็ยากอยู่นำพวกยาฉีด เฮาลงแล้วเฮาก็ต้องคุมยา
ต้อง
คุมหญ้า บ่ให้หญ้าหลายจั่งซี้นะ ฉีดยาแล้วก็ถ้ามีแมงก็ได้ฉีดดู สิบ่มีแมงเฮาก็บ่ค่อยได้
ช่วงมันน้อยแม่นบ่คะ แมงนี่
จ้ะ ช่วงน้อยๆ ช่วงเบี้ยขึ้นมา แมงจ้ะ จ้ะ ช่วงรอสิออกสิเฮาก็เว้นไว้เป็น 10 กว่ามื้อพุ้นล่ะ ล้างยาไว้
ต้องเว้นเนาะ ก่อนเก็บเกี่ยว แต่ว่าน้ำข้างล่างที่เอาขึ้นมานี่มันสิเป็นใสดีเนาะค่ะ แต่ว่ามันถืกใบบ่คะ มันจั่งเขียว บ่ได้แช่หยังเนาะในน้ำเนาะ น้ำเปล่าๆ
น้ำสระเฮานี่แหละ
สนใจก็มาได้นะคะ